สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆวันที่ 29 มีนาคม 2567 ครับผม คลิปนี้ปัจจุบันซาวก็มาอยู่ที่อำเภอท่าตูมจ้ะ โอ้ต่างกองพิษขานพี่น้องเอ้ย เอาไรนี่แล้วเอาอะไรกัน คลิปนี้ก็ขนของเก่ามาครับพี่น้อง หนักเลยทีเดียว เขียนมาเต็มที่เลยพี่น้อง ปั่นซะแบบบ่มีเวลาพักเลยครับ อย่ามันบ่ทันลงขึ้นครับ เดี๋ยวนี้ผมใส่ทั่วรถครับ ก็จะหนักๆหน่อยนะครับพี่น้องนะ หนักแบบเวียงแต่ละเทื่อนี่เสียงย่างควากย่างกับรถจิบล้อครับ <laughs> ใส่แบบจุที่นั่งคนปั่นเลยครับ เพราะว่าของมันหักครับเลยต้องใส่แบบนี้มาก่อน มันไม่มีพื้นที่ที่จะใส่ของนะครับ ก็เลยใส่แบบนี้มาครับ ใส่กล่องกับขางกันพี่น้องเอ้ย ก็อยู่ที่ร้านเสียต้อมเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ครับผมยังไรครับ มาอัปเดตให้ดูให้ชมครับ ครับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ